คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้จัดทำเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูลให้ผู้ฟัง เพื่อง่ายในการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย ข้อมูลทั้งหมดรวบรวมจากความน่าจะเป็น สถิติและเลขเด็ดสำนักต่างๆ ถ้าใครอยากสนับสนุนง่ายๆเพียงช่วยกดติดตามช่องเลขเด็ดงวดนี้ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดเลขเด็ดในแต่ละงวด
ส่องเลขเด็ด หวยพิธาที่กำลังมาแรง งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราได้รวบรวมเลขเด็ดจาก เลขทะเบียนรถพิธา เลขทะเบียนรถแห่ไปโคราช และเลขชี้แจงทรัพย์สินต่างๆ เพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล สำหรับงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีดังต่อไปนี้ หวยทะเบียนรถพิธา คือ เลข เก้าเจ็ดสี่สาม ได้เลขเด็ดเลขท้ายสองตัวคือ สี่สาม สามสี่ เจ็ดสี่ สี่เจ็ด เก้าเจ็ด และ เจ็ดเก้า ได้เลขเด็ดเลขท้ายสามตัวคือ สามเก้าเจ็ด เจ็ดสี่สาม เก้าสี่สาม และ เก้าเจ็ดสี่ หวยทะเบียนรถแห่พิธาไปโคราช คือ เลข แปดหกศูนย์ ได้เลขเด็ดเลขท้ายสองตัวคือ ศูนย์หก หกศูนย์ ศูนย์แปด แปดศูนย์ แปดหก และ หกแปด ได้เลขเด็ดเลขท้ายสามตัวคือ เลข แปดหกศูนย์ พิธาชี้แจงทรัพย์สินดังต่อไปนี้ ทรัพย์สินทั้งหมด แปดสิบห้า ล้านบาท หนี้สินทั้งหมด ยี่สิบ ล้านบาท เน็กไททั้งหมด เจ็ดสิบหก เส้น สูททั้งหมด สิบหก ตัว รองเท้าทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คู่ ได้เลขเด็ดเลขท้ายสองตัวคือ หนึ่งหก หกหนึ่ง สองศูนย์ ศูนย์สอง สองหนึ่ง หนึ่งสอง เจ็ดหก หกเจ็ด แปดห้า และ ห้าแปด สรุปเลขเด็ดพิธาประจำงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ เลขเด็ดเลขท้ายสองตัวได้แก่เลข สี่สาม สามสี่ เจ็ดสี่ สี่เจ็ด เก้าเจ็ด เจ็ดเก้า ศูนย์หก หกศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ แปด หก หก แปด หนึ่ง หก หก หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง เจ็ด หก หก เจ็ด แปด ห้า และ ห้า แปด เลขเด็ดเลขท้ายสามตัวได้แก่เลข สาม เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ สาม แปด หก ศูนย์ เก้า สี่ สาม และ เก้า เจ็ด สี่ หากเพื่อนๆชอบเลขไหนสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ ขอให้เพื่อนๆโชคดี
เพื่อนๆสามารถให้การสนับสนุนง่ายๆ โดยการกดไลค์ Subscribe หรือคอมเมนต์ เพื่อพูดคุยหรือให้กำลังใจกันได้ ไว้มีข้อมูลอะไรดีๆ จะมานำเสนอกันอีก ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี